สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นมื้อที่ ลงเครื่องครับผมลงเครื่อง ลงเครื่องแล้วก็ ทดสอบระบบครับ เวทีเครื่องเสียงไฟ เขาต้องมีได้ไหมครับพี่ มาเบิ่งก่อนมาเบิ่งก่อน มื้อนี้ ตากแดดเบิ่งมือแน่นอนครับ พร้อม เริ่มแล้วครับทีมงานเฮา ทีมงานลูกกระพุนเฮามื้อนี้ขึ้นไฟครับมื้อนี้ขึ้นไฟ มื้อนี้ขึ้นไฟลงจอลงสุยางสุแนวครับมื้อนี้นะครับ กำลังปรับเคลียร์พื้นที่แล้ว กำลังปรับเคลียร์พื้นที่แล้ว กำลังปรับเคลียร์พื้นที่แล้วครับตอนนี้ครับ มือแรงก็สิลองเต็มระบบครับ มือแรงก็สิลองเต็มระบบ เอาไปได้สบาย ตู้ก็จะเข่าได้ครับวันนี้ครับ ตู้ก็สิเข่าแล้ว ลานคอนเสิร์ตครับ เครื่องทุนแรงมาแล้วครับ นี่คือเครื่องทุนแรงของลูกๆคำผุน นะครับปีนี้สีสบายหลายเติบ ครับ ลูกๆปีนี้สีสบายหลายเติบอยู่ เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับระวังระวังครับ อ่าเอาเดี๋ยวช่างตั้นไปจัดการ ครับนี่ครับ ไม่เลย เอาขึ้นไปเลยครับเอาขึ้นไปเลยครับ
เสียงหวานหวานวอนจากหนุ่มลุ่มลำน้ำชี สาธุเด้อโอ้ โอ้ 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 ละนา สาธุเด้อพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงที่พร้อมมากันมากมายสาวสาวหนุ่มๆก็กลุ่มอยู่ทางโน้นแฟนของคำพูนทางนั้นหรือนี่ขอบคุณขอบคุณคุณไหน หรือดีมาหลายๆอย่างนี้ผมปราบปลื้มพอใจ
ผมขอขอบคุณที่มาเป็นแรงใจ ชมผลงานใหม่ ที่ได้เสนอพร้อมเสียงเพลงที่มาบำเรอผมขอเสนอไม่ขัดใจแฟนแฟน
ขอให้โชคดีมั่งมีมงคลสุภโชคเจริญผลโภคทรัพย์มากมีสาวสาวสดสีขอให้มีแฟนหนุ่ม หนุ่มอกรุ่นรุ่นให้มีสาวเคียงกายฟังลำคำผุนกันเถิดหญิงชายนั่งให้สบายเถิดครับแฟนแฟน
เว้าไปหลายมันยาวมันยืดเปิดพุ่มใหม่ความเว้าบัดแห่งหลายเว้าไปหลายมันไล่พายยายคือพี่อายห่มผ้าหน้าสาวจักฮ้อนหรือหนาวละยุ่มโยยำยางผมขอขอบคุณแรงใจทวนหน้าแฟนคำผุนมานั่งกันเรียงรายจึงขออวยพรให้ท่านสบายทั้งหญิงและชายชั่วนิรันดร
ขอให้โชคดีมั่งมีมงคลสุภโชคเจริญผลโภคทรัพย์มากมีสาวสาวสดสีขอให้มีแฟนหนุ่ม หนุ่มอกรุ่นรุ่นให้มีสาวเคียงกายฟังลำคำผุนกันเถิดหญิงชายนั่งให้สบายเถิดครับแฟนแฟน
เว้าไปหลายมันยาวมันยืดเปิดพุ่มใหม่ความเว้าบัดแห่งหลายเว้าไปหลายมันไล่พายยายคือพี่อายห่มผ้าหน้าสาวจักฮ้อนหรือหนาวละยุ่มโยยำยางผมขอขอบคุณแรงใจทวนหน้าแฟนคำผุนมานั่งกันเรียงรายจึงขออวยพรให้ท่านสบายทั้งหญิงและชายชั่วนิรันดร